สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับเอาโอวัลตินช็อกโกแลตมอลต์คุกกี้นะครับพี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่าโอวัลตินทำคุกกี้ด้วยนะครับว่าเมื่อก่อนซื้อเนี่ยไอ้เป็นกล่องดูๆอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันดูนะครับว่าถ้าคุณทำคุกกี้แล้วมันจะแบบนมกล่องหรือเปล่านะครับโอเคนะจ๊ะก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้นะครับก็เขียนเป็นแป้งสาลี 37.3% นะครับไขมันพืช 22.1% นะครับผงโอวัลติน 16.2% นะครับในวงเล็บผงมอลต์ 9% นะครับน้ำตาล 13.6% นมผง 5.9% ผงโกโก้ 0.7% นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าในเนี้ยมีที่มันเป็นผงของโอวัลตินเนี่ย 16.2% ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าของโอวัลตินเนี่ยผงของเขาเนี่ยก็จะมีรสชาติที่มันแตกต่างจากไมโลนะครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นนะครับมันก็ถือว่าเป็น signature ของเขาอ่ะก็เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับนมอ่ะแต่ละยี่ห้อก็จะมีรสชาติที่ต่างกันเฮ้ย โอเคนะนี่มีกลิ่นแบบ หลับตาดมอ่ะพี่นึกว่าเป็นกลิ่นแบบนมโอวัลตินออกมานะครับเอ้ยถือว่าทำได้ดีนะถือว่าทำได้ดีก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับจะมีอยู่กัน3ชิ้นนะครับก็ตกอันละ2บาทนะครับเพราะว่า เนี่ย มันซองละ6บาทเฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมแบบเหมือนเราเวลาหลับตาดมอ่ะเฮ้ยนึกว่าดมกลิ่นนมโอวัลตินนะครับเฮ้ยโอเคโอเค 16.2% ก็ได้ของดีอยู่โอเคคราวนี้ชิมรสชาติครับ ชิมได้ประมาณนี้ มีตาโอวัลตินอย่างแรกนะครับที่เบนชอบก็คือว่า หวานกำลังพอดีไม่หวานมากคือต้องเข้าใจก่อนครับว่าคุกกี้เวลาสอดไส้เงี้ย บางเจ้ามันหวานมากอันนี้ไม่หวานมากอันนี้ชอบอย่างที่สองครับเวลากัดเนี่ยรสชาติช็อกโกแลตออกมาเฮ้ยเป็นรสชาติช็อกโกแลตนะครับของโอวัลตินนะจ๊ะไม่ใช่รสชาติช็อกโกแลตแบบของยี่ห้ออื่นนะครับเพราะว่าเหมือนกับเฮ้ย ชัดเจนอะว่าทำไมมันถึงต้องใช้เพราะโอวัลตินนะครับเพราะว่ารสชาติของโอวัลตินมันเป็นเมาส์ไงดังนั้นเนี่ยเวลากินเนี่ยเวลาที่ช็อกโกแลตไส้เนี้ย มันละลายมานะครับนอกจากมันหวานน้อยแล้วนะรสชาติที่มันละลายในปากเนี่ยก็ยังได้รสชาติของมอลต์นะครับรสชาติของโอวัลตินออกมาแล้วก็คุกกี้เนี่ยก็ พูดตรงนะก็ไม่ได้ต่างจากยี่ห้ออื่นแบบเด่นชัดนะครับก็แต่เพราะเดี๋ยวนี้ต้องเข้าใจว่าคุกกี้ทุกยี่ห้อเนี่ยมันมีมาตรฐานความกรอบอยู่นะครับซึ่ง มันก็กรอบประมาณนี้ทุกเจ้าแหละโอเคครับหรือว่าทำใช้ได้นะกัดมาแล้วเนี่ย ชอบที่มันไม่หวานมากเกินไปนะครับแล้วก็เนี่ยก็ตรงเนี้ย เป็น ช็อกโกแลตกลิ่นโอวัลตินอย่างชัดเจนโอเคครับด้วยจากการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ